สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับพี่เลกลับมาจากสวนน้องเบสนะครับ ได้ คัดต้นโชคเก้าชั้นทับทิมสยามสวยๆ เอามานำเสนอให้กับเพื่อนๆที่ติดตามด้วยครับ ตอนนี้ใครยังหาแม่พันธุ์ดีๆของเอ่อโชคเก้าชั้นทับทิมสยามนี่ครับ พี่เลเอามาเสนอให้ดูเลยอ่าอย่างต้นนี้นะครับจะสังเกตเลยนี่ครับใบใหม่เนาะ อ่าเริ่มกัดสีแล้วนะครับ จะสังเกตว่าฟอร์มใบเดิมหรือสีเดิมเนี่ย ช่วงเบบีเนี่ยน้องยังจะไม่ค่อย ออกสีเท่าไหร่แต่นี่ครับนี่เลยเห็นไหมครับ ใบใหม่ ของน้องที่แทงมา สีเริ่มชัดเจนนะครับส่วนจริงๆพื้นเก่าเนี่ยอาจจะมีลายบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันจะประกอบกันในหนึ่งแหละในเรื่องของอายุนะครับเรื่องของอายุอ่าอย่างต้นนี้ต้นนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะระหว่างถ่ายทำเนี่ย น้องปองนะฮะน้องปองรับต้นนี้ไปแล้วนะฮะกัดสีแบบชัดเจนเลย ใบใหม่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับที่ยังพอมีเหลืออยู่อ่าตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของสังเกตสังเกตนะฮะ ฟอร์ม อาจจะไม่ได้สวยปิ๊งทุกใบนะครับแต่ไม้เนี่ยเขาเรียกว่าดูกันยาวๆนะฮะนี่ครับพี่เลได้รับมาคัดมาประมาณสิบสามต้นสิบสามต้นแต่กันไว้เป็นของตัวเองนะครับสามต้นละดังนั้น วันนี้แบ่งขายสิบต้นแล้วก็ทยอยออกอ่าอย่างต้นนี้ <laughs> ต้นนี้ก็มีน้องรับไปแล้วโอ้โห เนี่ยสังเกต สองใบล่าสุดนี่สวยสุดๆเลย ส่วนพื้นใบเก่าเห็นไหมฮะจริงๆอ่ะมีลายแต่แค่ยังไม่เด่น ยังไม่กัดนะฮะ ปัจจัยก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับอายุของไม้อะอายุของไม้ที่โตขึ้น เหมือนที่เราเคยได้ยินนั่นแหละครับว่านิ่งไม่นิ่งด่างเสถียรไม่เสถียรอายุเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแสงอากาศนะครับ พื้นที่ภายนอกการเลี้ยงดู ปุ๋ยนะฮะทุกอย่างมีผลเลยอ่าเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจแอดไลน์มานะฮะแอดไลน์มาดูต้นต่อต้นนะครับสอบถามราคาต่อราคากันเลยนะครับนี่อย่าง ต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับ <laughs> ต้นนี้ยังอยู่ครับสังเกตใบใหม่ออกมานี่ ถ้าใบสีอ่อนๆนั่นคือใบใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะเอาเป็นว่า พูดคุยทักทายกันมาอ่าอันนี้ให้ดูตัวอย่างของ น้องปู้ครับน้องปู้จัดไปแล้วต้นนี้นะฮะลูกค้าเก่า คัดมาบอกเฮ้ยพี่เล จัดให้ผมหน่อยเลย นะฮะพี่เลก็เลยต้องคัดให้นะครับเอาเป็นว่าใครมาก่อนก็มีโอกาสนะฮะก็มีโอกาสนี่สังเกต รูปทรงหรือว่าเอกลักษณ์เขาแต่ละใบแต่ละต้นไม่เหมือนกันนี่อันนี้ของน้องปู้นะครับที่โชว์อยู่น้องปู้จะสังเกตว่าลายเดียวกับปกเลย ลายเดียวกับปกเลยแล้วปกเป็นของใครอ่ะแน่นอนครับปกเป็นของพี่เล ทั้งนั้น สวยๆแบบนี้นะครับอย่ารอช้านะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยรีบเลยรีบเลยทัก ไอ ดี ไลน์ มาเลยนะครับอ่าเอาทับทิมสยามไว้ตั้งแม่สักต้นนะครับโอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถามเจ๊กล่องอะไร เจ๊กล่องอะไร